สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับยายหลอนในเก่าเด้อพี่น้องเนาะโอ้ยใส่เสื้อขาวพี่น้องเปิ้นๆเลยครับพี่น้อง <laughs> นะครับก็มื้อนี้นะครับได้ ยังแม่
ไข่มดแดงหลงถีบ
<laughs> อ่ะมื้อนี้ได้ไข่มดแดงมาเด้อพี่น้องเด้อพุ่นนะโอ้
หลงฤดู
ไข่มดแดงแล้วฤดูเนาะแม่เนาะ
แมน
อืมบัดนี้สิได้กิน
จักใดมาแต่ใส่ดอก
ตามเอฟซีขอมาเลยพี่น้อง <laughs> นะครับวัตถุดิบเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับเนาะปลาร้าเนาะแล้วก็
อ่า
แล้วก็ผักหอมตะไคร้พี่น้องแล้วก็สะระแหน่เนาะ แล้วก็ผงนัว พริกผงแล้วก็ข้าวคั่ว
ปรุงแล้วบัดนี้
อ่ะย่ายสิปรุงนะครับพี่น้องปรุงให้เบิ่งเลยอ้าวนะครับ สิก้อยไข่มดแดงสู้กินนะครับ <laughs> นะครับ
ก้อยไข่มดแดงหลงฤดู
เออ ก้อยไข่มดแดงคนว่าเอา
อ้าว
อืมใส่พริกเข้าไปบัดนี้
ต้องใส่หลายใส่น้ำปลาเบ็ดปลาแดกบ้านเฮา
อ่าใส่น้ำปลาแดกเข้าไปมันมา แซ่บๆ
ใส่ผงนัวเข้าไป
โอ้ใส่หน่อยแต่ผงนัว <laughs> มันสินัวบ่ล่ะเออ
บ่ต้องใส่หลายดอก
เออ
ใส่หอม
เอาใส่ห่อไปเลย โอ้ยวันนี้สิมีโอกาสได้กิน อาหารชั้นสูงเลยครับพี่น้องเห็นไหมเนาะ
ใส่หอม
ไข่ก้อยไข่มดแดงหลงฤดูว่าซั่น <laughs> หลังเกี่ยวข้าวว่าซั่นปกติต้องมียามแล้งแม่เนาะแม่นบ่
ว้ายเดือนสามเดือนห้าแล้วเว้ยจังมี
เออยามแล้งเดือนสามเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้าอ๋อ
เดี๋ยวมันเข้มไว้ตัวนี้
โอ้มันจะเสียบพี่น้อง คิดอยากเลยว่าซั่นอันนี้ แฟนคลับเนาะมันขอมาเด้อพี่น้องเด้อตามคำขอเลยโอ้หามาจนได้เด้อ <laughs> หาไข่มดแดงมาจนได้พี่น้อง
เทิงแฟนคลับเทิงแม่ก็เว้าขัดใจแน่เพราะว่า
เออ
บ่เคยมีไข่มดแดงยามแล้งนะจักเทื่อ
แม่ก็งงเหมือนกันว่าเอามาแต่ไสว่าซั่นโอ้ย
คิดว่ามันสิหาบ่ได้ดอกเลยว่า มันก็หาได้อีหลีว่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> เสียบแน่นอนแล้วมื้อนี้ อ่ะแล้วเหรอบ่แม่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ซิมมันก่อน
โอ้
อืม
เป็นไง
โอเค
อ๋อโอเคเห็นบ่
โอเค
โอเคแม่สอน อืม
<laughs>
ใส่เสน่ห์เข้าไปโอ้นะครับ
อ่ะ โอเคมันบ่มาเข้มเลยผักมัน
อืม อ่ะบัดนี้ใส่ถ่านนะครับเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขูสุขคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อนี่แหละครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศลมแห้งๆเนาะแม่เนาะอู้เย็นดีขนาดนะ
ลมแห้งมื้อนี้เย็นช่วยๆเลย
เป็นเย็นๆเลยมื้อนี้ดีๆอากาศเนาะ
อืม
กะมื้อนี้ได้เมนูพี่น้องก็คือยายหลอนเพิ่นปรุงให้เบิ่งเนาะก็เป็น อ่าก้อยไข่มดแดงหลงฤดูเนาะแม่เนาะ
แม่น
เป็นเมนูที่ช่วงนี้หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า บางทีพี่น้อง อืมพูดนะแต่ว่ามันมันไข่ตรงบ่หลายนะแม่เนาะ
ไข่ตรงบ่หลายยามนี่มันบ่แม่นยามเนาะ
ไข่ไข่ตรงบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่ามันบ่แม่นยามคือว่าแต่ว่าก็คือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
อืม ก็คือสร้างมามีมาจ้ะบ่แม่นยามนะ
เอ้าอาหารชั้นสูงเนาะ ผักแก้มพี่น้องก็มีผักกาดหินของยายให้เก่านั่นล่ะเอ้างามๆผักกระโดนบ่แม่นี่
แม่น แม่นผักกระโดน
โอ้มีผักกระโดนพร้อมเด้อแต่ว่าผักกระโดนคือกระโดนแก้วแม่
ผักกระโดน กระโดนหน้าบ่แก่ซ้ำนี่ก็พอดีนั่นล่ะ
<laughs> เออผักกระโดดเด้อเอาเอาแซ่บๆบัดนี้แม่
แก่ในธรรมดา
ใบยังนี่ผักชีใบเลื่อย
ผักชีใบเลื่อย
อ่ะแม่เขาใหม่ๆ
เออ
ฮ้อนๆนี่ล่ะ
เอา
อ่ะผมตั้งไว้ข้างผมดีกว่าบ่เนาะ แม่เด้อตั้งไว้เด้อ จกเอาโลด บ่บังดอก โอ้ยบังไป <laughs> อ่ะแม่จกนี่ก็ได้
บาง บางบาง
มันบัง มันบังสนุกพี่น้อง <laughs> บังสนุก อ่ะ
มาพี่น้องกินน้ำกัน
แซ่บๆเอาแม่กินก่อนโลดเจ้า ให้ยาย
เคยมีบ่ไข่มดแดงยามนี่ <laughs> สร้างพ่อสร้างเจอเว้าบ่โลลูกซื่อๆดอกแหละว่า ว่าโอ้ยอยากกินก้อยไข่มดแดงเด้ว่าซั่นโอ้ยเว้าแล้วก็ได้กินมาอีกก่อนกินก่อนเด้อพี่น้องกินก่อนลูกก่อน
โอ้ เป็นไงแซ่บบ่แม่ อืม
อืม
ยุบยุบได้บ่ฮะ
ได้
อืมยุบนะ โอ้ยแต่แซ่บนะ
แซ่บอีหลีพี่น้องสมใจอยาก
อาหารชั้นสูงเลยนี่ <laughs> อาหารชั้นสูงพุ่นนะ
สั้นสูงแล้วอยู่ต้นไม้พุ่นเนาะ
ยุบ อืม
อยากกินก้อยไข่มดแดงก็ได้กินหว่า
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> อืม
เว้าคัด เออคัดใส่ใจว่า มันสิหาบ่ได้ก็เลยได้อีหลีว่ะ
อืม หามาได้อีหลีเด้
หามาได้อีหลี ก็เลยว่ามดแดงนี่มันหลงยาม มันหลงยามไข่ ปกตินี่มันก็สิไข่ เดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเนาะ
อืม
มดแดงอันนี้หลุด
อืม
ไข่แล้วยามเขาคนบ้าน
กัดพริกโดดเข้าไปนั่งก่อนนะ โอ้คือแซ่บแต่ว่าเนาะ
ยังบ่ทันฮอดปีใหม่สำได้หำนี่มดแดงนี่
ฮะ
ยังบ่ทันฮอดปีใหม่มันหลงซีบยังวะ คือฝนนี่ล่ะ
อืมแบบ
ไข่มดแดงหลงซีบคือฝน
อืม
เคยมีบ่พี่น้อง ฝนแห้ง
ฝน
ยามเดือนสิบสอง
ฝนยังอันตกยามเกี่ยวข้าวเนาะ
<laughs>
ไข่มดแดงก็สิ หลังเกี่ยวข้าวกันหรอวะ <laughs>
หลังเกี่ยวข้าวกับไข่มดแดงก็เกิดขึ้นอีกคือกัน
อืม อืม แซ่บหรือว่าแม่
แปลกๆเด้อพี่น้อง
<laughs> นี่ดูต้องดู
มันหลงฤดู
อืมแซ่บนะครับ นี่กินกับผักกระโดนมาเนาะ
อืมพ่อกระโดดใช่ไหม งามมัน
ผัดผักกระโดน แล้วนะ
กัดหมกพริกน้อยซะอีกพี่น้อง
อืมยาย โอ้ฝีมือยายแซ่บกว่าเรา
เฮาคือเงินโตซะมาสร้างไปหาได้
<laughs> จะถามจะมาเอามาจากไส หามาจนไหนพี่น้อง น่าแซ่บเนาะ มันบ่แซ่บว่ะ
ต่อไปนี้สิหาปลาแขมาลาบอยู่
<laughs> หาบ่ได้ดอกปลาแข็ง
ปลาแขเด้
หาใส่ละ
บ่แม่นแขเด้
เออละ
มีแล้วหัวปลาแข
อืมครับ
ยุบเอาใครไม่มีอยู่พี่น้อง
อืมอืม <laughs> อืม
พักกระโดดดอนพอนี้พักกระโดด
<coughs> อันนี้มีแฟนคลับเนาะเพิ่นเพิ่นขอมาว่าก้อยไข่มดแดงในหน้าเพิ่นว่าห่วยหาไม่ได้หาจังได๋เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> จัดให้ตามคำขอนะครับเด้อ <laughs> อืมจัดพริกโดดครับนำ
มีใครอยู่ด้วยแหละครับไม่มีใคร
อืมมีด้วยเนาะมีสวยไป
มันสวยใคร
โน่
มันหลงที่เพิ่งรับผลนี่แหละค่ะ
<laughs> ใหญ่
อืมฝนก็ยังมาแรงเดือนสิบสองแม่ฮอดยามเดือนหกดำหน้าบ่มีฝนอ้าวมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดเลยโลกใบเนี่ยเปลี่ยนหลาย
เนาะมันมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยน่ะ
อืมเคยมีบ่ปีใหม่มีไข่มดแดง
อืม
หายากพี่น้องเลย <laughs>
ใหญ่
ไข่มดแดงหลงสาว
ได้ตกใจ
หลงสิ
หาไข่มดแดงมา งงเลยอ้อแซ่บครับเว้ยเนาะแซ่บของแท้เลยว่ะ
อืม
อืม
เอาบัด
ใช้คำแย่เนี่ยไข่ตรงนั่นเลยเนี่ยไม่นอนหรอเนี่ยมีไข่ตรงอยู่เด้เห็นมาก็ได้เนาะ <laughs> อืมอืมผักเนาะ
คันแม่นขายก็ขายแพงนะเนาะ
แห้งเลย
ไข่มดแดงมันบ่แม่นฤดูมันแต่ฤดูก็ยังแพงแต่ว่าบ่เว้าถึงดอกเรื่องแพงเว้าถึงแต่ว่าคันอยากเลยได้กินนี่
อืม
ดีใจหลายภูมิใจหลาย
แนวได้กินแพงกว่าซ้ำมันเนาะแซ่บขนาดนั้นอืม
อืมกินกับใบนี่คือแซ่บว่ะ
เขาจำคำได้เด้ตัวต้องจำคำได้
น่ะ
กินกับบักพริกดิบ
แม่นบ่
จำคำพระเพิ่นเพิ่นบอกให้ฟัง
ฮอดยาม ฮอดยามฤดู ฤดูมันก็ค่อยกินอีกทีหนึ่ง
อืม
ยังก็เดี๋ยวยังก็
พระเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่า พ่อแม่ตายแล้ว
อืม
ตายแล้ว หัวหัวนอนหมอนแล้ว
อืม
โอ้ยว่าซั่น อันนั้นอีแม่เราก็มัก
อืม
อืมอันนี้อีแม่เราก็มักเพิ่นว่า
อืม
หามาให้กินก็บ่ได้
อืม
แต่ตอนยังนี่ อยากหยังต้องการหยังต้องเอามาให้กิน
<laughs> แม่นอยู่
กินได้ก็คือจ่ายก็ช่าง
อืม จัดไปเลย
บ่คือได้ เพราะมันจะกินเต็มมากแล้วกินเบิดทุกอย่างแล้วก็
แน่ได้กินแซ่บผมก็
ก็ช่างมัน
ดีใจแล้วผม กินข้าวแซ่บก็แซ่บดีใจนำ
แต่ก็แซ่บทุกเทื่อเด้อล่ะ เขาก็ลูก ผัวมีความอบอุ่นหลาย ลูกหามาสู่กิน แนวเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป แนวบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ก็ลูกเป็นคนเฮ็ดเอง
อืมให้คำนี้เนี่ย มันเป็นผูด้วย คำมันโปมนะ
เฮ็ดคำเขาโกนๆพี่น้อง
หึ
ผักกระโดนกับผักกระโดนอ่อนเลย
เอาว่ะ เผ็ดแต่บัดนี้ เจอพริกโดดเข้าไป
อืมคนเผ็ดเฮา
อืม แซ่บคักตอนนั้นเนาะ
อืมนั่นเลย
หากินยากเนาะ
แซ่บอีหลี
อืม แซ่บเพิ่ม
แล้วเพิ่นว่านึกอยากหยังก็ต้องได้กินนี่ มันจังแม่น
อย่าอยากแนวหายากแล้วแหละอะไร <laughs> อย่าอยากดูได้เลยเด้อ
คิดว่า
อืม อยากดูหาบ่ได้เด้
มันหาบ่ได้ดอก มดแดงยามนี่มันขัด
เออ
ขัดจังหวะกัน ยังหามาให้ได้
มันไกลอ่ะนั่นไง
แม่มัน
อืม
เอาไปเปิดไปขาด
ไหวเนาะ หาจนได้อีดอก <laughs> แม่ นั่งว่า ไปกินก็ได้กิน อืมแซ่บครับ อากาศดีแบบนี้ลม เมื่อวานนี้ บ่มีลมครับแดดร้อนโอ้ย จนไหม้นะ
มันนี่เริ่มค่อยๆแต่เช้าพุ่น
อืมให้ลมไม่เว้ยโอ้
อากาศเย็นมือ
แม่รูปเอา เอามันเบิด อืม
อืมเช็ดอร่อยพี่น้อง
อืม
อืมก็กินแต่ใบมันอันนี้มันแซ่บ
<laughs> ใบมันเนาะ
<laughs>
ใบมันเนาะ มันแซ่บบ่
แซ่บเลยเนาะมันอ่อน
นั่นแหละ
เอาอีกก้อนคำหนึ่งอื้ออิ่มอิ่มพี่น้องแซ่บสมใจ นี่ไข่มันก็มีอยู่ได้บ่แม่นบ่มีไข่ได้นี่ไข่เด้
ได้กินแล้วบัดนี้ ได้กินก่อนหมู่แล้วปีนี้ไข่มดแดง
<coughs> ไม้ปีล่ะ
อืมหลายปี
เพื่อพี่น้องถามว่าคือสั่งไข่มันหยังเอ้าก็ยังว่าไม้ปีต้นปีปีใหม่บ่ทันท้องปีใหม่ซ้ำ
อืม จำ อ่ะนี่ครับ
ขอฝากอย่างหนึ่งว่า พี่น้องปีนี้สวดข้ามปีบ้านเจ้าของเด้อ
<laughs> โอ้
วันที่สามสิบเอ็ด
ปีอันบ่
บอกพี่น้องเจ้าทั้งไกลเขาเจ้าได้ยินเขาเจ้าก็มานำบัดบ้านเฮามาการเหนือ
อยู่วัดใด อ๋อ อืมๆ
รัฐยาวาส
เออหยิบเอาแม่มันเบิดสดโลดเจ้า
ว้ายคือสั่งบ่กินเบิดแต่อันนี้
ไอ้มันเบิดเด้
บ่ได้กินได้ยามนี่ไข่มดแดง
<laughs> เอาแซ่บเด้ เบิ่งเบิ่ง
หายากได้เอามันเบิดเบิด
เอาจนเบิดพุ่นละ
อืม
เหี่ยเบิดเลย
ไปไปกระโดดลงไป
โอ้แซ่บแท้ว่ะอืม
เช็ดตลอดพี่น้องเลยอืมสมใจครับ
<laughs> อืมโอ้ยอ่ะครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะครับได้ก้อยไข่มดแดงเป็นอาหารชั้นสูงนะครับก้อยไข่มดแดงหลงฤดูนะครับเด้อ <laughs> นะครับเพราะว่ามันบ่แม่นยามมันนะครับเนาะก็แซ่บของแท้เลยพี่น้องฝีมือยายหลอนเนาะก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะก็ฝากติดตามนะครับทั้ง Facebook Fanpage และก็ทั้ง YouTube นะครับเด้ออ่าอย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเนี่ยนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับเนาะก็มีหยังฝากพี่น้องบ่แม่เจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ทุกคน
ครับแซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บแซ่บแห้ง
<laughs> แซ่บเลยพี่น้องก้อยไข่มดแดงหลงฤดูอ่ะก็ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเนาะไปพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ